สวัสดีครับผม อยู่กับพวกเรานะครับ
ช่อง Emarin channel
วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
พฤศจิกา สองพันยี่สิบ นะครับผม วันก่อนได้เช็คดูในแอปพลิเคชันที่เขาขายบ้านในอเมริกานะครับ ก็เจอบ้านหลังหนึ่ง ราคาถ้าเทียบเป็นเงินไทยอยู่ตกอยู่ที่ประมาณร้อยล้าน วันนี้จะพาไปดูครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ จะจะไปเปลี่ยนรถก่อน แป๊บหนึ่งนะครับผม รถไฟประมาณ สิบหก นาทีได้ครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าบ้านของบ้านที่มีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับผมก็จะมีที่จอดรถทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า แปดพันสามร้อยสี่สิบเก้า ตารางฟุตนะครับ มี ห้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ และสระน้ำส่วนตัวนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและเงียบสบายนะครับผม แล้วก็เราก็จะให้ทุกคนนะครับชมในรูปที่เราจะให้ดูเลย
นะครับตอนนี้เราก็พาทุกคนนะครับไปดูบ้านราคาหลักร้อยล้านเงินไทยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ชอบพวกเรานะครับ ก็กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับผม บ๊ายบายครับ
ช่องอะไรนะ
ช่อง Emarin Channel นะครับผม
มีคนติดตามเท่าไหร่
มีคนติดตามหนึ่งล้านสามแสนนะครับผม อันนี้คือที่คิดไว้ครับผม แต่จริงๆแล้วมีแค่ร้อยสามคนนะครับผม ยังไงก็ขออยากจะให้เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับผม เราจะได้มีกำลังใจที่จะถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับผม